บทที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า หนานกงเย่และหนานกงซินยืนอยู่ทางซ้ายและขวาด้านหลังหนานกงมู่และภรรยาของเขา หนานกงเย่สังเกตทุกการเคลื่อนไหวของซูชิงผิง และมองเห็นสีหน้าของเธอได้ชัดเจน และสามารถเดาคร่าวๆว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ หนานกงเย่แอบหัวเราะอยู่ในใจ และคิดว่าถ้าลูกพี่ลูกน้องผิงอยากรอแม่ของเธอเสียสติเพราะยาพิษ เธอก็จะผิดหวังอย่างแน่นอน แม้จะรอจนตายเธอก็จะไม่มีวันนั้น รอยยิ้มของหนานกงเย่ยิ่งสดใสขึ้น และเธอก็ก้าวไปข้างหน้าเพื่อทักทายทั้งสองคน คารวะญาติผู้พี่ผิงและพี่เขย หนานกงซินซึ่งเป็นลูกชายคนโตของบ้านที่สองควรจะก้าวไปข้างหน้าเพื่อทักทายก่อน แต่เนื่องจากความบกพร่องทางจิตของหนานกงซิน หนานกงมู่จึงกลัวว่าจะมีบางอย่างผิดมารยาท ดังนั้นพวกเขาจึงขอให้หนานกงเย่ทักทายทั้งสองคนก่อน เพื่อที่หนานกงซินจะได้เรียนรู้จากเธอในภายหลัง น้องสาวเย่ไม่จำเป็นต้องสุภาพ เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้งสีหน้าของซูชิงผิงก็เหมือนเดิม และเธอก็ก้าวไปข้างหน้าครึ่งก้าวเพื่อช่วยหนานกงเย่ และแนะนำให้รู้จักกับลู่เหิง ท่านพี่นี่เป็นลูกสาวคนโตของพี่ชายรองของฉันอาเย่ หนานกงเย่ยืดตัวขึ้นด้วยรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเธอ ต่อไปเป็นตาของหนาน กงซิน เขาทำตามแบบอย่างของหนานกงเย่และทักทายลู่เหิงและภรรยาของเขาอย่างสง่างาม ลู่เหิงเมื่อเห็นหนานกงซินที่หล่อเหลาและสง่างาม ดวงตาเขาเป็นประกาย และเขาก็ยิ้มกว้างก้าวไปข้างหน้าและช่วยหนานกงซินให้ลุกขึ้น ในที่สุดซูชิงผิงก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เมื่อเห็นว่าลู่เหิงไม่หยาบคายต่อหน้าคนอื่น เธอยังคงแนะนำเขาต่อไป ท่านพี่นี่คือลูกชายคนโตของพี่ชายรองของฉัน อาซิน ช่างเป็นชื่อที่ดีจริงๆ หลังจากที่ลู่เหิงชื่นชม เขาก็มอบของขวัญให้กับพวกเขาทั้งสอง แล้วมองไปที่หนานกงซินอีกครั้ง จากนั้นจึงเดินหน้าต่อไปพร้อมกับซูชิงผิง หลังจากที่ลู่เหิงและภรรยาของเขาได้พบกับบ้านที่สามและสี่ ในที่สุดหนานกงฉินก็พาลู่เหิงไปที่ลานด้านนอก ตามด้วยหนานกงมู่หนานกงจื่อและชายคนอื่นๆ ในขณะที่ญาติผู้หญิงไปห้องโถงทางทิศตะวันตก หลังจากนั่งลงแล้ว ซูชิงหลงก็มองไปที่ซูชิงผิงและถามด้วยความเป็นกังวล พี่สาวคุณดูไม่ดีเลย เป็นไปได้ไหมที่พี่เขยของคุณรังแกคุณ หากคุณมีข้อข้องใจใดๆคุณต้องบอกแม่ของคุณ ซูชิงผิงมีความภาคภูมิใจในตนเองอย่างมาก และเธอไม่เต็มใจที่จะบอกใครๆว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอที่คฤหาสน์ซวนผิงโห เธอจึงพูดอย่างเย็นชา ขอบคุณสำหรับความห่วงใยน้องสาวไม่มีอะไร ในเวลานี้นางห่วงยิ้มอย่างคลุมเครือและพูดอย่างมีความหมาย ดูลู่ซื่อจือรักลูกพี่ลูกน้องผิงมากดังนั้นเราจึงมั่นใจได้ นางเจ้าขมวดคิ้วรู้สึกว่านางห่วงผู้นี้อุกอาจจริงๆแม้ว่าจะไม่มีอะไรผิดปกติกับคำพูดของนางห่วง แต่ทำให้ผู้คนรู้สึกว่ามีบางอย่างชี้นำให้เห็นอยู่เสมอ ใบหน้าของซูชิงผิงเปลี่ยนเป็นสีเขียวและขาว เธอรู้สึกละอายใจโกรธและเขินอาย ญาติผู้หญิงยังคงพูดคุยกันต่อไป แต่หนานกงเย่รู้สึกเบื่อจริงๆและไม่อยากอยู่เพื่อซูชิงผิง ดังนั้นเธอจึงออกไปล่วงหน้าโดยอ้างว่าจะไปที่คฤหาสน์ของเจ้าหญิงหยุนเฉิง จนกระทั่งหลังอาหารกลางวัน ลู่เหิงและซูชิงผิงก็ออกจากคฤหาสน์หนานกง รถม้าผ่านไปได้เพียงครึ่งทางแล้วจู่ๆลู่เหิงก็ตะโกน หยุด คนขับม้าตะโกนรัดบังเหียนให้แน่น และรถม้าก็ลดความเร็วลงอย่างรวดเร็ว หลังจากที่รถม้าหยุดแล้ว ลู่เหิงก็ยกม่านขึ้นและกำลังจะลงจากรถ ซูชิงผิงถามอย่างรวดเร็ว ท่านพี่ท่านจะไปไหน ลู่เหิงเหลือบมองซูชิงผิงอย่างเย็นชา หอซิ่วหยุน คุณมีข้อโต้แย้งอะไรไหม ใบหน้าของซูชิงผิงว่างเปล่า ริมฝีปากของเธอสั่นไหวเป็นเวลานาน และเธอก็พูดหลังจากนั้นไม่นาน ท่านพี่ทำเช่นนี้ได้อย่างไร เธอไม่เห็นสามีเลยในช่วงสองวันที่ผ่านมา และวันนี้เขาก็กลับมาและเมื่อออกจากบ้านหนานกง เขาก็จากไปอีกต่อหน้าเธอ เขาคิดว่าเธอเป็นอะไร ซูชิงผิงกำลังจะบ้าไปแล้ว ลู่เหิงมองเธอด้วยความรังเกียจและพูดอย่างเย็นชาฉันได้แต่งงานกับคุณและพาคุณกลับไปที่บ้านแล้ว คุณยังต้องการอะไรอีก ซูชิงผิงพูดด้วยความโกรธเคือง คราวนี้ไม่ว่ายังไงก็ตามคุณต้องกลับบ้านกับฉัน แล้วไปพบท่านแม่ ลู่เหิงโบกมืออย่างไม่อดทนแล้วพูดว่า อย่าเอาท่านแม่มาขู่ฉัน ฉันจะไปทุกที่ที่ฉันต้องการ ฉันแนะนำให้คุณอยู่ห่างจากเรื่องส่วนตัวของฉัน ไม่เช่นนั้น แม้คำพูดยังไม่จบ แต่การแสดงออกที่เลวร้ายก็ถูกเปิดเผยอย่างชัดเจน บ่าวรับใช้ได้ยินการสนทนาระหว่างทั้งสองโดยธรรมชาติ และรู้สึกหวาดกลัวมาก ลู่เหิงลงจากรถมาแล้วเดินจากไป ซูชิงผิงโกรธมากจนหน้าอกของเธอกระเพื่อมอย่างรุนแรง และเธอพูดไม่ออกเป็นเวลานาน สำหรับครอบครัวหลิวแม่และลูกสาว หลังจากที่ซูชิงผิงกลับบ้าน พวกเขาก็ออกจากคฤหาสน์หนานกงพร้อมรถของขวัญหลายชิ้นอย่างพึงพอใจ บทที่ สี่ร้อยยี่สิบหก ในคฤหาสน์ห่างไกลทางตะวันตกของเมืองหยางโจว ชายคนหนึ่งในชุดเสื้อคลุมสีขาวและชายหนุ่มในชุดสีดำกำลังนั่งอยู่ตรงข้ามกระดานหมากรุก ชายคนหนึ่งในสองคนดูอ่อนแอและอีกคนดูสง่างาม แต่ทั้งคู่ก็หล่อเหลา ตัวหมากรุกขาวดำบนกระดานหมากรุก กินพื้นที่เกือบครึ่งหนึ่งของกระดานหมากรุกแล้ว เห็นได้ชัดว่าเกมนี้เล่นมาระยะหนึ่งแล้ว หลังจากที่ชายชุดดำวางหมากสีดำลงแล้ว ชายชุดขาวก็หยิบหมากสีขาวด้วยมือขวาโดยไม่ทันจะวางลง แต่กลับถูกชายชุดดำคว้าไว้ เดี๋ยวก่อน ชายในชุดคลุมสีดำพูดด้วยรอยยิ้ม เสี่ยวไปฉันเปลี่ยนใจ เขาดูมั่นใจ ราวกับว่าการเปลี่ยนใจกับการเคลื่อนไหวนั้นเป็นเรื่องปกติ ชายในชุดคลุมสีขาวที่อยู่ตรงหน้าเขาคือกวนอูไป เมื่อได้ยินสิ่งนี้เขาพูดอย่างช่วยไม่ได้ คุณเปลี่ยนใจกับเกมนี้มากกว่าสิบครั้งแล้ว แล้วไงล่ะ ชายในชุดคลุมสีดำพูดอย่างไม่ละอายใจ เมื่อฉันเล่นหมากรุกกับคุณ นั่นฉันก็เสียเปรียบแล้ว แม้ว่าคุณจะต่อให้ฉันนับร้อยกระบวนท่า แต่ฉันก็ไม่รังเกียจ กวนอูไปยิ้มอย่างช่วยไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นคุณก็จะเล่นอีกครั้งได้ ชายชุดดำรีบหยิบหมากสีดำที่เขาทิ้งไว้ก่อนหน้านี้ขึ้นมา จากนั้นเกาหัวและมองไปที่กระดานหมากรุกแล้วพูดว่า เดี๋ยวก่อนฉันต้องคิดดูให้ดีก่อน ขณะที่เขาพูดสิ่งนี้เขาก็ยืนขึ้นแล้วครุ่นคิดอย่างลึกซึ้ง เมื่อเห็นว่าเขาไม่ตอบสนองเป็นเวลานาน กวนอูไปก็เกือบจะคิดจะหยิบหนังสือมาอ่าน ในเวลานี้เซียวซือเปิดประตูแล้วเข้ามาพร้อมถือหลอดไม้ไผ่บางๆไว้ในมือ เซียวซือเหลือบมองชายในชุดคลุมสีดำอย่างเย็นชา แล้วพูดกับกวนอูไป นายน้อยนี่คือข้อความจากนกพิราบบินที่ฉันได้รับในวันนี้ มันมาจากเมืองหลวง กวนอูไปหยิบท่อไม้ไผ่ออกมา หลังจากคลี่กระดาษสองม้วนออก จะเห็นว่ากระดาษแต่ละแผ่นเต็มไปด้วยอักษรที่หนาแน่น หนึ่งในนั้นเขียนเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันของหนานกงเย่ นับตั้งแต่ออกจากเมืองหลวง ข่าวดังกล่าวยังไม่หยุดนิ่ง แม้ว่าเขาจะห่างจากหนานกงเย่หลายพันไมล์ กวนอูไปยังคงรู้เรื่องราวของเธอเป็นอย่างดี อีกอันคือข่าวที่รวบรวมมาจากทุกที่ ฉันคิดได้แล้ว ทันใดนั้นชายในชุดคลุมสีดำก็ร้องและในที่สุดก็วางตัวหมากรุกสีดำ เมื่อเขาเงยหน้าขึ้น เขาพบว่าคู่ต่อสู้ของเขาถูกรบกวนด้วยสิ่งอื่นแล้ว เขาเม้มปากแล้วบ่นว่า เสี่ยวไปคุณดูหมิ่นฉันมากเกินไป ขอโทษด้วย เขายิ้มแห้งๆมองชายชุดดำ เช่นนั้นฉันจะเคารพคุณ เขาเหลือบมองกระดานหมากรุกอย่างสบายๆ หยิบหมากสีขาวขึ้นมาวางลงไป ชายชุดดำตกตะลึงไปชั่วครู่หลังจากนั้นก็คร่ำครวญ จะเป็นเช่นนี้ได้อย่างไร มันจะเป็นเช่นนี้ได้อย่างไรต้องมีทางออกอื่นแน่ กวนอูไปก้มมองกระดาษแผ่นที่สองในมือต่อไป ขณะเดียวกันคิ้วของเขาก็ขมวดแน่น เขาเหลือบมองชายชุดดำที่ยังคงคิดการวางหมากอย่างหนัก เดินตรงไปที่ผนังด้านข้าง แล้วเปิดแผนที่ที่แขวนอยู่บนผนัง นิ้วของกวนอูไปกวาดไปทั่วแผนที่อย่างช้าๆจากนั้นหยุดที่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งและพึมพำกับตัวเอง ถ้าเป็นเช่นนี้ฉันเกรงว่า เขาคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจึงโยนกระดาษทั้งสองแผ่นในมือของเขาเข้าไปในเตาเผา แล้วเงยหน้าขึ้นเพื่อส่งสัญญาณให้เสี่ยวซือมา ไม่กี่วันต่อมาในเมืองหลวงที่อยู่ห่างจากหยางโจวหลายพันไมล์ ฝนที่ตกหนักก็ตกลงมาอย่างกระทันหันเหมือนน้ำตก และไม่มีทีท่าว่าจะซาเลยเป็นเวลาเกือบสองชั่วโมง องค์หญิงหยุนเฉิงเดินไปรอบๆห้องโถงอย่างฉุนเฉียว ฝนตกไม่ยอมหยุดเลยและหนานกงเย่ก็ยังไม่มา ซิงอยู่คุณส่งคนไปดูว่าเจ้าเมืองเหยากวงมาแล้วหรือยัง องค์หญิงหยุนเฉิงสั่งเธอจำนวนนับครั้งไม่ได้แล้ว โดยธรรมชาติแล้วซิงอยู่ไม่กล้าขัดคำสั่งและรีบตอบรับ จากนั้นเธอก็รีบออกไปนอกห้องโถงเพื่อส่งสาวใช้ตัวน้อยออกไปดู บทที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด นางซุนมองดูใบหน้าของเจ้าหญิงหยุนเฉิงอย่างระมัดระวัง และกำลังจะพูดเมื่อได้ยินเจ้าหญิงหยุนเฉิงพูดอีกครั้ง ฉันจะต้องส่งรถม้าไปที่คฤหาสน์หนานกงเพื่อรับเธอ หลังจากหยุดชั่วคราวเธอก็รู้สึกเสียใจเธอพูดกับตัวเองว่า ถ้าฉันรู้เรื่องนี้ ฉันไม่ควรยอมให้เธอมาเอง นางซุนถอนหายใจแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเลย ตั้งแต่วันนั้น เจ้าเมืองเหยากวงก็มาที่คฤหาสน์เพื่อเปลี่ยนผ้าปิดแผลของอาอี้เป็นเวลาห้าวันติดต่อกัน ในวันก่อนวันนี้ เธอบอกกับองค์หญิงหยุนเฉิง ว่าเธอไม่จำเป็นต้องส่งรถม้าจากวังของเจ้าหญิงไปรับ ต่อไปเธอจะขึ้นรถม้ามาเองทุกวัน ในเวลานั้นองค์หญิงหยุนเฉิงก็เห็นด้วยและตามใจเธอ วันก่อนก่อนหนานกงเย่มาถึงประตูที่สองของคฤหาสน์เจ้าหญิงตามปกติ แต่เธอไม่คาดคิดว่าวันนี้จะมีพายุฝนกระทันหัน นางซุนถอนหายใจในใจอีกครั้ง ทักษะทางการแพทย์ของเจ้าเมืองเหยากวงนั้นพิเศษมาก ไม่น่าแปลกใจเลยที่หมอวูจากโรงแพทย์จักรพรรดิจะยกย่องเธออย่างสูง ในวันแรกที่เธอตกลงที่จะเตรียมยาสำหรับก้อนหิมะ เดิมทีนางซุนคิดว่าเธอแค่พูดแบบสบายๆ แต่ในวันที่สองเธอนำยาที่เธอเตรียมไว้เองมาจริงๆ หลังจากที่ก้อนหิมะกินเข้าไป ในวันที่สามหนอนถูกไล่ออกมาจริงๆ สาวใช้ของนางซุนเล่าให้ฟังขณะหวีผมของนางซุน องค์หญิงใหญ่อาจไม่คำนึงถึงเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ แต่นางซุนเริ่มกังวลมากขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของหยวนหยูอี้ เธอพบว่าอาการของหยวนหยูอี้ดีขึ้นในเวลาเพียงไม่กี่วัน ไม่เพียงแต่ใบหน้าของเธอไม่เจ็บอีกต่อไป แม้แต่แผลก็ค่อยๆสมานตัวแล้ว ก่อนหน้านี้เจ้าเมืองเหยากวงกล่าวว่า รอยแผลเป็นของหยวนอยู่อี้อาจจางลงเหลือเพียงรอยขีดสีขาวเท่านั้น ในเวลานั้นนางซุนยังคงสงสัยเล็กน้อย แต่ตอนนี้เธอเชื่อแล้ว และเธอก็กังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับแม่สามีของเธอ ถ้าเธอทำให้เจ้าเมืองเหยากวงขุ่นเคือง เธออาจจะไม่กลับมาอีก นี่จะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดคิด คนที่มีความสามารถสูงมักจะทะนงตัว ยิ่งไปกว่านั้นเจ้าเมืองเหยากวงไม่เพียงแต่มีความสามารถเท่านั้น เธอยังมีสถานะที่ดีและไม่ต้องการอะไรจากแม่สามีของเธอ นางซุนรู้สึกเครียดเล็กน้อย ในขณะนี้มีเสียงฝีเท้าเร่งรีบออกไปข้างนอก และรถม้าเพิ่งมาถึงประตูที่สองแล้ว เจ้าหญิงหยุนเฉิงสะดุ้ง ข้างนอกมีพายุฝนอย่างหนัก แต่เธอไม่คาดคิดว่าผู้หญิงคนนี้จะมาในเวลานี้จริงๆ หลังจากที่หนานกงเย่ลงจากรถแล้ว เธอก็รับให้นั่งเกี้ยวมาจนถึงทางเข้าลานบ้านของหยวนหยูอี้ ในเวลานี้องค์หญิงหยุนเฉิงและนางซุนก็รีบวิ่งมาจากห้องโถงเช่นกัน ทันทีที่เธอเห็นหนานกงเย่เข้ามา นางซุนก็ทักทายเธอทันทีและพูดด้วยท่าทางขอโทษ เจ้าเมืองเหยากวงฝนตกหนักมาก ลำบากคุณแล้ว หนานกงเย่พูดด้วยรอยยิ้ม ฮูหยินเนื่องจากเหยากวงสัญญาว่าจะรักษาเจ้าเมืองหลิวซวง เหยากวงย่อมจะรักษาสัญญา จากนั้นเธอก็ทักทายองค์หญิงใหญ่ ถวายพระพรองค์หญิงใหญ่ ไม่ต้องมากมารยาท องค์หญิงรีบโบกมือ องค์หญิง เหยากวงจะไปเปลี่ยนผ้าปิดแผลให้เจ้าเมืองในตอนนี้ หนานกงเย่ยืดตัวตรงและเดินตรงเข้าไปในห้องด้านใน เจ้าหญิงหยุนเฉิงจ้องมองไปที่แผ่นหลังของหนานกงเย่อย่างว่างเปล่า พร้อมด้วยแววตาที่ซับซ้อน ครั้งหนึ่งเธอคิดว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นคนใจแคบหยิ่งและหยาบคาย แต่หลังจากรู้จักเธอเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เธอก็ตระหนักว่าเธออาจคิดผิด เด็กผู้หญิงคนนี้มีพฤติกรรมที่ดี และทุกการเคลื่อนไหวและกิริยาท่าทางก็ไม่อาจตำหนิได้ รวมถึงเธอยังรักษาสัญญาของเธออย่างเคร่งครัด เธอดูไม่เหมือนเด็กหญิงอายุสิบเอ็ดขวบเลย บทที่ สี่ร้อยยี่สิบแปด ในอดีตเธอไม่เคยให้ความสนใจกับสตรีผู้สูงศักดิ์เหล่านี้มากนัก เธอเพียงแต่คิดว่าพวกเขาดูเหมือนจะเป็นคนที่ดีในวันธรรมดา แต่ตราบใดที่เธอโกรธหรือไม่พอใจก็จะแสดงนิสัยที่แท้จริงออกมา แต่ตอนนี้ในที่สุดเธอก็เข้าใจแล้วว่าอุปนิสัยคืออะไร ความเย่อหยิ่งที่เธอเคยเห็นในหนานกงเย่ อาจไม่ใช่ความเย่อหยิ่ง แต่เป็นท่าทางสง่าของลูกสาวของตระกูลขุนนาง คุณหนูคนนี้น่าสนใจจริงๆริมฝีปากของเจ้าหญิงหยุนเฉิงโค้งงอและเธอก็ติดตามไป หลังจากที่หนานกงเย่พูดคุยสองสามคำกับหยวนหยูอี้ เธอก็รีบเปลี่ยนยาและล้างมือ กระบวนการทั้งหมดใช้เวลาน้อยกว่าหนึ่งก้านธูป แต่เธอก็เดินทางไปกลับบนถนนนานกว่าหนึ่งชั่วโมงทุกวัน จริงๆแล้วการเปลี่ยนยาไม่ใช่เรื่องยาก และสาวใช้ในคฤหาสน์เจ้าหญิงก็ทำได้ แต่ที่หนานกงเย่ก็ยังต้องลำบากมาที่นี่ครั้งแล้วครั้งเล่า ในด้านหนึ่งเธอต้องปรับยาให้เหมาะสมตามสถานการณ์เฉพาะของเจ้าเมืองหลิวซวง ในทางกลับกันทุกครั้งที่เธอนำผ้าปิดแผลออกและพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ เธอก็สังเกตเห็นสีหน้าโล่งใจของหยวนหยูอี้ได้ หากการมาถึงของเธอทำให้ผู้ป่วยรู้สึกสบายใจ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการรักษาด้วย เจ้าเมืองบาดแผลกำลังหายดีแล้ว หนานกงเย่กล่าวด้วยรอยยิ้ม และตามที่คาดไว้ ริมฝีปากของหยวนหยูอี้ก็ยกขึ้นเป็นรอยยิ้มเล็กน้อย ฉันก็คิดว่ามันเยี่ยมมาก หยวนหยูอี้พูดเบาๆ บาดแผลบางครั้งก็เจ็บในช่วงวันที่ผ่านมา แต่มันก็ไม่เจ็บตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เจ้าหญิงหยุนเฉิงจ้องมองที่มุมปากของลูกสาวเธอด้วยรอยยิ้ม ดวงตาของเธออดไม่ได้ที่จะชื้น เธอหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาเช็ดน้ำตาแล้วถอยกลับอย่างเงียบๆ หนานกงเย่หยิบชาที่สาวใช้นำมาจิบแล้ววางลงบนโต๊ะ เธอพยักหน้าและพูดว่า เจ้าเมืองแม้ว่าส่วนที่ยากที่สุดจะจบลง แต่ส่วนที่เหลือก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกัน เจ้าเมืองจะต้องไม่ประมาท หากการประมาณการของฉันถูกต้อง บาดแผลของเจ้าเมืองจะเริ่มคันในอีกสองวัน โปรดอดทนและอย่าเกา หยวนหยูอี้ไม่ใช่คนเดียวที่ได้ยินสิ่งนี้ แม้แต่สาวใช้ฮั่นเหมยที่อยู่ข้างๆเธอก็ยังพยักหน้าบ่อยๆโดยคิดว่า ในช่วงไม่กี่วันนี้เธอต้องระมัดระวังคอยดูเจ้าเมืองด้วย จะต้องไม่มีข้อผิดพลาดกับเจ้าเมืองอีก เจ้าเมืองเหยากวงฉันจำได้แล้ว หยวนหยูอี้พูดอย่างจริงจัง น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความขอบคุณ ขอบคุณเหยากวง หลังจากหยุดครู่หนึ่งเธอก็ยิ้มและพูดว่า เหยากวงจากนี้ไปฉันจะเรียกคุณว่าเย่เอ๋อได้ไหม เราสองคนมักจะเรียกกันว่าเจ้าเมืองซึ่งฟังดูไม่คุ้นเคยกันเกินไป หนานกงเย่ไปคฤหาสน์ของเจ้าหญิงหยุนเฉิงทุกวันในเวลาต่อมา เด็กผู้หญิงสองคนอายุใกล้เคียงกันและค่อยๆคุ้นเคยกัน ทุกครั้งหนานกงเย่คุยกับหยวนหยูอี้ ในตอนแรกหัวข้อของพวกเขาอยู่ที่ดินฟ้าอากาศ แต่เมื่อเวลาผ่านไปหัวข้อที่พวกเขาพูดถึงก็ค่อยๆเข้มข้นขึ้น หยวนหยูอี้เธอเป็นลูกสาวคนโตของเจ้าหญิงหยุนเฉิง เธอถูกรายล้อมไปด้วยลูกสาวของเจ้าหน้าที่หลายคน และประจบประแจงเธอตั้งแต่ยังเป็นเด็ก คนเดียวที่เธอเคยสนิทสนมด้วยอย่างแท้จริงคือเจียงอี้ซี ตอนนี้เธอเริ่มคุ้นเคยกับหนานกงเย่แล้ว ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่าทำไมเจียงอี้ซีและหนานกงเย่เป็นเพื่อนสนิทกัน เธอไม่ต้องกังวลว่าจะคุยเรื่องอะไรดีเมื่อพูดคุยกับหนานกงเย่ เพราะไม่ว่าจะพูดถึงหัวข้ออะไร หนานกงเย่ก็สามารถคุยได้และมีความคิดเห็นที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอเอง เป็นการยากที่จะบอกว่าเธออายุเพียงสิบเอ็ดปี หยวนหยูอี้แสดงความเมตตาต่อเธอ และหนานกงเย่ก็ไม่ปฏิเสธและพยักหน้าอย่างเชื่อฟัง ฉันจำได้ว่าคุณแก่กว่าฉันสองปี นับจากนี้ฉันจะเรียกคุณว่าพี่สาวอี้ บทที่สี่ร้อยยี่สิบเก้า ทั้งสองเริ่มพูดคุยกันอีกครั้ง และหลังจากนั้นไม่นานหยวนหยูอี้ก็ได้ยินว่าฝนยังคงตกอยู่ข้างนอก จึงพูดว่า เย่เอ๋อดูเหมือนว่าฝนข้างนอกจะยังไม่หยุดเลย คุณทานอาหารกลางวันที่บ้านนี้และพักผ่อนให้เต็มที่ก่อนกลับ ด้วยกลัวหนานกงเย่จะไม่เห็นด้วยเธอจึงรีบเสริมว่า ไม่ต้องกังวลฉันจะส่งคนไปแจ้งคฤหาสน์หนานกงทันที หยวนหยูอี้ส่งฮั่นเหมยไปรายงานต่อเจ้าหญิงหยุนเฉิง ระหว่างรออาหารกลางวัน เธอปรากฏตัวพร้อมกับหนานกงเย่ในลานหลงหัวของเจ้าหญิงหยุนเฉิง โดยมีผ้าคลุมหน้า นี่เป็นครั้งแรกที่หยวนหยูอี้เดินออกจากบ้านของเธอในช่วงนี้ ไม่ต้องพูดถึงความตื่นเต้นในใจของเจ้าหญิงหยุนเฉิง เธอยกให้เป็นความดีความชอบแก่หนานกงเย่อีกครั้ง มื้อเที่ยงนี้ถือเป็นมื้อแห่งความสุขของทั้งเจ้าบ้านและแขก หลังจากพักผ่อนได้สักพักในช่วงบ่ายฝนก็เริ่มซาลง จากนั้นหนานกงเย่กล่าวคำอำลากับเจ้าหญิงหยุนเฉิงและหยวนหยูอี้ ขึ้นรถม้าของคฤหาสน์หนานกงและจากไป ระหว่างทางกลับคฤหาสน์หนานกงเย่ไม่รู้ว่า ห้องโถงหลงอันของนางซูกำลังต้อนรับแขกบางคน นายหญิงผู้เฒ่าท่านต้องตัดสินใจเพื่อนายหญิงและหลานสาวของคุณ หญิงอ้วนผิวขาวผมหงอกคุกเข่าลงกับพื้น และบ่นทั้งน้ำตาเกี่ยวกับหนานกงหยุนและไปมู่เซียว ตั้งแต่นายท่านไปเสียชีวิตและการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมที่ได้รับในคฤหาสน์ไป ผู้หญิงคนนี้คือป้าหูพี่เลี้ยงของหนานกงหยุน ซึ่งเมื่อหนานกงหยุนแต่งงานกับครอบครัวไป เธอก็ไปอยู่กับหนานกงหยุนนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ขณะที่ป้าหูเล่าใบหน้าของนางซูก็เริ่มน่าเกลียดมากขึ้น มีเหตุผลเช่นนี้ได้อย่างไร พี่เลี้ยงหูพูดด้วยความขุ่นเคือง ตระกูลไปไม่ได้มาพูดคุยกับนายหญิงด้วยซ้ำ แต่พวกเขาได้เลือกคนมาให้แล้วจะเปิดห้องโถงบรรพบุรุษ พวกเขาบังคับให้เธอรับเลี้ยงบุตรบุญธรรม เด็กชายอายุเจ็ดขวบและโตพอที่จะจำความได้แล้วให้มาเป็นทายาท เพราะนายหญิงมีแต่ลูกสาว ที่น่ารำคาญยิ่งกว่านั้นคือ วันนี้พวกเขาพาคนมาหานายหญิง และบอกว่าพรุ่งนี้พวกเขาจะเปิดห้องโถงบรรพบุรุษ นางซูยังคงไม่พูดแต่ใบหน้าของเธอมืดมน และริมฝีปากบางของเธอก็เม้มแน่น เสียงของป้าหูสะอื้นเธอร้องให้น้ำตาไหล ไม่ว่ายังไงนายหญิงก็ยังเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย จะให้รับบุตรในฐานะทายาทโดยไม่พูดคุยเรื่องนี้กันก่อนได้อย่างไร นี่มันกลั่นแกล้งกันจริงๆ พวกเขาโกรธมากและทะเลาะกัน แต่ใครจะรู้ล่ะ เด็กที่กำลังจะรับเลี้ยงอยู่ๆมันก็ผลักคุณหนูตกน้ำ อะไรนะอาเซียวตกลงไปในน้ำ นางซูมีความกังวลมากและถามด้วยสีหน้ากังวล ตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้าง นายหญิงผู้เฒ่าคุณหนูตื่นแล้วแต่ยังสับสนอยู่เล็กน้อย หมอตรวจดูแล้วหมอบอกว่าไม่มีอะไรผิดปกติ แค่ดูแลให้ดีสักสองสามวัน ป้าหูตอบอย่างเร่งรีบ นายหญิงกลัวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก จึงส่งบ่าวมาคฤหาสน์หนานกงเพื่อมาขอความช่วยเหลือ นี่มันไร้เหตุผลจริงๆนางซูโกรธจัดเส้นเลือดบนหน้าผากนูน ตระกูลไปไม่นับถือครอบครัวหนานกงของเราเลยหรือ ตามปกติเมื่อนายท่านไปจากไป เขามีแค่ไปมู่เซียวซึ่งเป็นลูกสาวเท่านั้น จากนั้นก็เลือกเด็กชายจากตระกูลเดียวกันเพื่อรับเลี้ยงและสืบทอดมรดก มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดแปลกอะไร แต่ตามกฎแล้ว ไม่เพียงแต่ต้องได้รับความยินยอมจากหนานกงหยุนสำหรับการรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมคนนี้เท่านั้น แต่ยังต้องแจ้งตระกูลหนานกงอีกด้วย เมื่อได้รับอนุญาตจากตระกูลหนานกงเท่านั้น จึงจะสามารถรับบุตรให้เสร็จสิ้นได้ ตระกูลไปกล้าทำสิ่งนั้นจริงๆ พวกเขามองว่าครอบครัวหนานกงของพวกเขาไม่มีอะไรเลยหรือ นางซูหมุนลูกประคำในมือแล้วบอกตงเอ๋อว่า ตงเอ๋อไปเชิญคนมาเถอะ ค่ะ นายหญิงผู้เฒ่า รถม้าของหนานกงเย่ก็มาจอดที่ประตูที่สองด้วย บทที่สี่ร้อยสามสิบ หนานกงเย่กลับไปที่ห้องของเธอและเปลี่ยนเสื้อผ้า จากนั้นพาอี้เหมยและชุยเอ๋อไปที่ลานเฉียนหยุน ในขณะที่เธอเดินไป เธอก็ฟังชุยเอ๋อรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเธอไม่อยู่ในบ้าน โดยปกติแล้วมันเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่วันนี้เธอได้ยินชุยเอ๋อพูดว่า คุณหนูสามป้าหูคนสนิทของฮูหยินไปท่านป้าของคุณมาที่นี่ และตอนนี้เธออยู่ที่ห้องโถงหลงอัน เธอเพิ่งมาก่อนคุณหนูประมาณหนึ่งก้านธูป บ่าวไม่รู้ว่ามาทำไม แต่บ่าวได้ยินบ่าวต้อนรับพูดว่า ป้าหูจะมาหานายหญิงผู้เฒ่าเพื่อร้องทุกข์ด้วยความโกรธ หนานกงเย่คิดกับตัวเอง ป้าของฉันไม่ได้มาแสดงความกตัญญูเหรอ ทำไมส่งพี่เลี้ยงส่วนตัวของท่านป้าถึงกลับมาบ้านพ่อแม่ของเธอเพื่อร้องทุกข์ เธอพยักหน้าเล็กน้อยเพื่อแสดงว่าเธอรู้ และไม่ได้ถามคำถามอีกต่อไป อย่างไรก็ตามหากมีเรื่องใหญ่ เธอก็คงจะต้องรู้อยู่แล้ว ทันทีที่เธอเข้าไปในประตูลานเฉียนหยุน หนานกงเย่ก็เห็นนางหลินกำลังจะออกไป เมื่อเห็นลูกสาวของเธอ นางหลินจึงพูดด้วยใบหน้ายิ้มแย้มว่า อาเย่ลูกกลับมาแล้ว ท่านย่าเรียกแม่ไปพบ คุณควรกลับห้องไปพักผ่อนก่อน ในเวลานี้ย่าเรียกแม่ของเธอไปแล้ว สงสัยว่าเป็นเพราะเรื่องไร้สาระหรือเปล่า เมื่อคิดถึงเรื่องนี้หนานกงเย่ก็ยิ้มอย่างไม่ใส่ใจและพูดว่า ท่านแม่เย่เอ๋อจะไปกับแม่ด้วย เย่เอ๋อจะไปเคารพท่านย่าก่อน นางหลินเห็นด้วย แม่และลูกสาวก็ไปที่ห้องโถงหลงอันด้วยกัน ทันทีที่พวกเขามาถึงห้องตงซี พวกเขาก็ได้ยินเสียงโกรธของนางเจ้าดังมาจากข้างใน ท่านแม่ ตระกูลไปนี้รังแกผู้คนมากเกินไปจริงๆ แม้ว่าความสัมพันธ์ของนางเจ้ากับหนานกงหยุนและไปมู่เซียว จะอยู่ในระดับปานกลาง ไม่ว่าหนานกงหยุนจะพูดอะไรก็ตาม แต่เธอเป็นลูกสาวคนโตของตระกูลหนานกง และน้องสาวของหนานกงฉิน หากตระกูลหนานกงไม่ยืนหยัดเพื่อเธอ มันก็จะหมายความว่าครอบครัวหนานกงไร้ความสามารถ เกินกว่าจะปกป้องลูกสาวที่แต่งงานแล้วของพวกเขาอย่างนั้นหรือ นอกจากนี้การกระทำของตระกูลไปยังน่ารังเกียจอีกด้วย พวกเขากำลังยั่วยุตระกูลหนานกงอย่างชัดเจน หากครั้งนี้ตระกูลหนานกงไม่ส่งเสียงดัง ลูกสาวที่แต่งงานแล้วของตระกูลหนานกงจะไม่ถูกดูหมิ่นหรือ แม้ว่าจะไม่ใช่เพื่อลูกสาวของเธอหนานกงเฉิง แต่พวกเขาก็ต้องต่อสู้เพื่อหนานกงหยุนในครั้งนี้ นางฮวงยังสะท้อนเห็นด้วยอย่างขุ่นเคือง เมื่อฟังความปั่นป่วนภายใน นางหลินก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่งว่าควรปล่อยให้หนานกงเย่กลับไปก่อนดีหรือไม่ แต่เธอเห็นว่าหนานกงเย่ได้ส่งสัญญาณให้สาวใช้เปิดม่านแล้ว ในห้องตะวันออก เรื่องของลูกสาวคนโตหนานกงมาถึงแล้ว ก่อนที่นางซูและนางเจ้าจะพูดอะไร นางฮวงแทบรอไม่ไหวเมื่อรู้ว่าป้าหูพูดอะไร และพูดด้วยความโกรธ พี่สะใภ้หมายความว่ายังไงครอบครัวไปทำเกินไปหรือเปล่า แม้ว่านางหลินจะไม่พอใจกับลูกสาวของหนานกงหยุน เพราะไปมู่เซียวผลักหนานกงซินตกน้ำ แต่เรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ครอบครัวไปทำผิดจริงๆ และมันไม่เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่ชอบหรือไม่ชอบ ดังนั้นเธอจึงพยักหน้าและพูดว่า นั่นก็จริง คนที่ทนเรื่องนี้นี้ไม่ได้มากที่สุดคือนางซู หนานกงหยุนคือลูกสาวของเธอ เธอเลี้ยงดูลูกสาวเหมือนอัญมณี แต่ตอนนี้ตระกูลไปปฏิบัติต่อเธอแย่มากเกินไป แสงเย็นวาบในดวงตาของนางซู และเธอก็พูดอย่างเย็นชา พวกเขาคิดว่าครอบครัวหนานกงของเราไม่มีใครแล้วเหรอ ในเมื่อพวกเขาล่วงเกินลูกสาวและหลานสาวของฉันแบบนี้ หลังจากพูดอย่างนั้นเธอก็หันไปหานางเจ้าแล้วพูดว่า สะใภ้ใหญ่ พาน้องสะใภ้ทั้งสามไปที่คฤหาสน์ไปด้วยตนเอง แล้วถามพวกเขาว่าพวกเขายังเห็นตระกูลหนานกงอยู่ในสายตาอยู่หรือเปล่า นางเจ้ารีบโค้งคำนับแล้วพูดว่า ค่ะท่านแม่ แต่นางหลินกลับตกใจมาก คฤหาสน์ไปทำผิดจริงๆ แต่ก็ไม่ควรถึงขั้นเลิกรากับอีกฝ่ายใช่ไหม พวกเขาน่าจะใช้วิธีที่ดีมากกว่านี้ แต่เนื่องจากนางซูพูดไปแล้วและนางเจ้าก็ไม่คัดค้าน นางหลินจึงไม่สามารถพูดอะไรได้เลย เธอจึงโค้งคำนับพร้อมกับนางห่วงและนางกู้และตอบพร้อมกัน ค่ะ ท่านแม่ พวกคุณรีบไปเร็วๆ นางซูพูด สายตาของเธอจ้องมองไปที่หนานกงเย่ราวกับว่าเธอกำลังคิดอะไรบางอย่างและพูดว่า มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นอาเซียวตกลงไปในน้ำ ฉันต้องรู้สึกเสียใจมาก สะใภ้ใหญ่โปรดพาอาเฉิงและอาเย่ไปด้วย ให้ช่วยปลอบใจอาเซียวและพยายามไม่ให้เธอเศร้าเกินไป